สำหรับการจัดโครงการปฏิบัติธรรมสำหรับชาวต่างชาติ Mind Pai รุ่นที่ สามสิบสาม มีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า ยี่สิบเจ็ด ท่าน จากหลายประเทศ อาทิ เยอรมนี สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ เพื่อศึกษาเทคนิคการฝึกสมาธิเบื้องต้น และแลกเปลี่ยนประสบการณ์สันติสุขภายในร่วมกัน โดยกิจกรรมตลอด เจ็ด วันเน้นหลัก สติและสบาย ซึ่งได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ มานำปฏิบัติธรรมแก่ชาวต่างชาติ เพื่อให้เรียนรู้วิธีการวางใจณศูนย์กลางกาย เพื่อให้ใจหยุดนิ่ง ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ และเป็นธรรมชาติของเมืองปาย นอกจากกิจกรรมนั่งสมาธิแล้ว ชาวต่างชาติยังได้สัมผัสวิถีวัฒนธรรมชาวพุทธ ผ่านการฟังธรรมและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากการนั่งสมาธิร่วมกัน โดยผู้ร่วมปฏิบัติธรรมหลายท่านต่างสะท้อนความประทับใจ ว่าสมาธิช่วยให้กลับมาอยู่กับตัวเอง และพบกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ต้องแสวงหาจากภายนอก หลายท่านตั้งใจจะนำเทคนิคของการนั่งสมาธิที่ได้รับกลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และมีแผนจะกลับมาปฏิบัติธรรมที่นี่อีกครั้ง และอีกท่านได้สะท้อนความประทับใจว่า สมาธิที่ปายไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่คือการค้นพบพื้นที่ว่างภายในจิตใจ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบที่สุดเท่าที่เคยสัมผัสมา ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของศูนย์ ที่ต้องการสร้างสันติสุขภายในให้แผ่ขยายไปสู่สันติภาพภายนอกค่ะ